มาลอกไข่บริการดีพี่จ้าฉันมาทั้งพี่มาเต้นใส่กอติงนองติงจ้าติงนองติงนองติงจ้าติงนองเสียงกองมันจ้าแทงแทงติงแนงติงจ้าติงแนงติงแนงติงจ้าติงแนงเสียงเพลงบรรเลงจับใจแล้วผู้เบาจีไอและยิ้มให้แน่เด้อ
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเฮาอันตอนนี้จะอันอยู่ในช่องอันหัวหน้าเปา จักรีเด้อครับ มื้อนี้ได้มาเที่ยวกับอันครูนกแล้วซุมยายๆนี่เด้อครับตอนนี้ก็
Wow.
นัดเที่ยวทำบุญเข้าพรรษาเนาะพี่น้องตอนนี้ก็ได้อยู่วัดอันหยังก็ยาย วัดแจ้งสว่างนอกพี่น้องนี่พระธาตุงามงาม
เลยละบ่เห็นพันลา พันลาหล่นลงตามต้นแต่ก็คนเอาได้กะมา วันนี้แปดเมตรจอยคอยเล่นก็บ่เห็นมัดสีตกแลนตินเฝ้าฟังหัวหากินนั้นตายอยู่ บ้าน
มาครับพี่น้องพอดีมาฮอดวัดที่สองแล้วคือวัดชื่อ <laughs> ว่าหยังก็ยายลืม <laughs> วัดพระนอน
Wow.
พัฒนารามครับนี่วัดที่สองเด้อพี่น้องบ่ได้มาเที่ยงเป๊ะพอดี <laughs> พี่น้อง นี่คือหลวงพ่อพระนอน
Wow.
ของวัดพระนอนพัฒนาราม นี่ครับหมู่ผมก็ไหว้แล้วได้หมายเลข6หมายเลข6ไปตีเอาเด้อ6669ก็ว่าไปเด้อพี่น้อง ครับพี่น้องวันนี้มาฮอดวัดที่สองชื่อวัดท่าอิหยังนี่แหละ พี่น้องครับบัดนี้มาฮอดวัดที่สี่บัดนี้อันข้ามจังหวัดจากขอนแก่นมาชัยภูมิตัวนี้ถึงวัดป่าภูพระบาทเนาะพี่น้อง ให้สอนตัวเองนี่เด้อพี่น้องจักหน่อยเดี๋ยวก็ จากคุณครูนกก่อนก็สิได้ ขึ้นไป เที่ยวชมเนาะครับไปเบิ่ง ว่า เป็นจั่งใดแหน่
กับทั้งทุนนี่ละแม่นหัวหน่อยแก้วแก้มสองสีทั้งกันหาชลี สามีฝากสามีไว้ให้สงสาร
เป็นบุญแสดงว่าเป็นบุญ
อันว่านกแลน ว่าง สีของข้าวนี่กันนี้ไก่ออกคายสัตว์
จะเตเจนะรักขังพันธามิสัพพโสขอเบิกบุญบารมีพระพุทธเจ้าทุกตระกูลให้โยมแม่ที่มา
อันนี้คือวัด ที่หาเนาะพี่น้องที่เรามา ถึง
มาบ่เห็นนางหลากันหาลูกแม่เอิ่นน้ำเจเลาะ
ขออนุญาตนะคะ
ได้ตามสบาย มาแต่ไสกันน้อ
มาจากขอนแก่นค่ะ
ครับ
เคยมาบ่
บอค่ะ
เออเอาให้เต็มที่เลยโชว์ให้เต็มที่เข้าไปข้างในพี่น้ำเด้อ มันมีข้างใน
ครับวัด หานะพี่น้องเนาะได้รับความเมตตาจาก หลวงตา เพื่อขึ้นถ้ำขึ้นศาลามา ไหว้พระ อุ้ยสวยสวยพี่น้อง นี่ เดี๋ยว พาเที่ยวชม เนาะก็สิมืดได้จักหน่อยนะถ้ำเนาะ ครับ ครับผมพี่น้อง นี่ของคุณยายมันก็เหนื่อยหอบในการขึ้นมานะพี่น้อง ครับ พี่น้อง วันวัดที่ห้าสี่ ทำมาอยู่ครับ วัดสุดท้ายแล้วดิยาย อันนี้คือวัดสุดท้ายแล้วบ่เนี่ยยาย เนาะ ยังบ่รู้นะครับเพราะว่าอันนี้น่าจะ จักหน่อยก็ได้เมือขอนแก่นนะพี่น้อง ก็มาเที่ยวชม ในถ้ำนะพี่น้องในถ้ำนี่ หินย้อยเสียงก้องนะพี่น้อง ว่า หลวงพ่อพระพุทธชินราชนะพี่น้องเนาะกับปางไสยาสน์ นั่งได้ลุกให้ได้เด้อครับนะ ครับสวัสดีครับปัจจุบันได้มาอัน เจอหมองเที่ยวที่หาของอันเที่ยวมาตั้งแต่ เช้าเนาะครับก็ ตอนนี้ได้มาถึงบ้านเบียด ห้วยยางคอนสารจังหวัดชัยภูมินะครับพี่น้อง นี่ครับ
ปกติแล้วต้องพาเข้าไปข้างในด้วยเด้ เนี่ยรถคุณตาต้องพาเข้าไปข้างในถึงเนี้ย เดี๋ยวถ่ายรูปเราอยู่ใส่หลาตา
บรรยากาศ ดีดีพี่น้อง
เอ้าปกติมันต้องมีเดี๋ยวต้องมีรถพรุ่งนี้พาเราไปก็ได้
ถ้าอยากมาครับพ่อพวกกะ ได้เดี๋ยวก็สิตัดต่อลง YouTube เนาะ เออ ผู้ใดเห็นช่องนี้ก็ติดตามนำ เดี๋ยวครบ20 ปี มีรางวัล นี่นะครับ
เอามาถ่ายด้วย
ครับปู่
เดี๋ยวตรงนี้ก็ได้เถียงนาน้อยก่อนเถอะ
ครับ ปูน้ำข้องดื่ม
ติดเลยอย่ายาว
มาพี่น้องเบิ่ง
นี่ตรงนี้นะ ถ่ายให้ได้อย่างนี้
ตามทุ่งนา
นี่ได้ขวาง
ดีดีพี่น้อง
อ่ะ
นี่ครับ
หลายคน โดยมากมัน
เมื่อขับรถเฮาเด้อพี่น้องบาดเนี่ย
ขับรถไปที่200 เราไปที่เขาเขียน
เพราะว่าคนโดยมากคนที่แจกหลาย
ถ้าเลี้ยงก็คืออยู่ดอกหวาเพิ่นมันคนน้อย
เออได้
ก็ได้ก็ดีเบิดหลายบ่ได้ว่า
ได้มื้อละจักบาทพ่อใหญ่เรียนอันแต่ละมื้อ
มัน มีได้สองมื้อนี่ล่ะ เมื่อวานก็ได้แจกเที่ยวอยู่
มันอยู่เป็นจะได้ถ้าบ่มีวันหยุดนี่
อันวันธรรมดาฮ้อนบ่มีคนเวลามีกันนิดๆน้อยๆวันเสาร์วันอาทิตย์มีอีกเด้บัดน่ะ
ไม่อีกด้วย
เนี่ยเสียงห่างกระตามาพักเลยนี่ เนี่ย
ไม่มีเขาเห็นพระอาทิตย์ตกเลย
โอ้มีคำเลย
เมฆอึ้มเมฆ
เนี่ย มีเขาอยู่นั่นคือมองนั่งอยู่นี่เลยนี่ มันมาหลายปีที่บ้าน แต่เจ้าที่น้ำเขา เอาแบบว่า
ไปได้ดี บ้านเราเอ้ยเป่าเอ้ยพี่นกเอ้ยยายนี่ยายจิ๋วเอ้ย เออจะขอเมียนะ
เดี๋ยวรอ เดี๋ยวเพิ่นรอ
อันน้ำพุเนี่ยมันผุดขึ้นมาเอง
คนมาเองมาเอง จะมาจากจีนเขา มาน้ำหอมไกลๆนี่
อะไรยังไงเดี๋ยวที่ขาย
เอาไม่เจ้าเรือหันจะบอกหันเลยไปนี้เบิด
มันปิดร้านเลย
นะเวลาไปเถอะ
ในบ้านนี่ว่า
ในบ้านคนนี้ว่า บ้านคนอยู่ฝาก
จะถามมาได้เลยคนที่ซื้อมาให้บ้าน
ขายรถนี้สามแสงกันน่ะมันหมดก้อนน่ะ ได้บ้างเกี่ยวก้อน แต่ว่ามันเหลืออยู่หลายแสงอยู่หรือเพิ่นเอาของไว้ในหันตัวนี้
จอยๆมันแข็งแรงเหมือนผู้น้องได้ แข็งจะแหละ
ซุมผู้ชายอยู่บ้านนั่นเขาอันหมอหมดแล้ว
จอย จอยมา
ซุมอยู่ทางพุ่นเขาหมอหมดแล้ว
รอ รอก่อนแจ้งเป็นผู้ขาย
น้ำผุดสิผุดแบบอัน บ่เคยเศร้าจักเที่ยเล่นบ่พ่อใหญ่
บ่ ว่าตลอดแรงตลอดฝนเลย
ไปเที่ยก่อนที่ได้เป็นลูก
ไป
น้ำมีน้ำ
ไปแล้วน้ำเย็นเย็นคือยังน้ำเป็นน้ำแข็ง
โอ้ยมันฮ้อนเขาตัวลงไปเย็นเจี๊ยบเลย
ไม่ค่ารถนี่แหม
ค่ารถจะว่าเอาตี
เออเนี่ย
เดี๋ยวเพื่อนให้เพื่อนแก้วมาให้
เออคนเดียวแฟงนึงน่ะ
ว่าเอากาแฟแม่ บอกกาแฟ
แฟงนึงมันก็บ่หลายไปเลยมันจังหน่วย
แฟนึงบ่หลายหน่วยดอก
เนี่ยบ่หลายหน่วยก็เอามาไปแฟงเลย
10 หน่วยนี่
เอามาโลด
คุณน้องเป่ากระจายกับพี่จิ๋วบ่หรือจั่งใด
10 หน่วย
10กว่าหน่วยนี่ล่ะ
บ่เป็นหยังไว้หั่นล่ะถ้าเลี้ยงกาแฟคู่ท่านได้เลี้ยงกาแฟคู่
ครับครับ
เอิ้นพ่อใหญ่บุญตาเพิ่นเอิ้น
พ่อใหญ่เต้พ่อใหญ่บุตรตา
เออพ่อใหญ่บุญตา
พ่อใหญ่ได้จักปีแล้วบัดนี้
ข้อยได้73 ปีแล้ว
เออซ้ำกันแล้วก็ข่อย
เออ ข้อยบ่เป็นคนบ้านนี้นะข้อยย้ายมาจากสารคามพุ่นเด้อ
เนี่ย
ข้อยมาอยู่พ.ศ. 16มาอยู่บ้าน
ป้ามาอยู่โดนก็ต้น
เออมาอยู่โดนอยู่
หาบ่ข้าวจังเลย คือติดรถไป
มา ซอยนี่มาจากสารคามเบิดเลย
อยากเหรอ
เออครับ
ผู้ใดสิเอาน้ำก็เอา
สารคามอำเภอ
น่ะ
อำเภอนาเสียก
อ๋อ
อำเภอนาเสียก
มันแซ่บต้นหอม
เพิ่นขายมื้อละ20 บาทบ่เอาเด้อมื้อหันเพิ่นกินอยู่หันมื้อละ30นะ
แล้วสิมาง่ายบ่ล่ะนี่
อืม
เอ้าเพิ่นไปเอิ้นกันข้าวเดียวหั่นวะ
ทาปากเพิ่น ทาหลอดเพิ่น10 บาท เจ้าก็ได้
บ่ตามที่จริงเจ้านั้นขายของแพงกว่านี้เด้อ
เออ
เออ
อันสุดท้ายนะ
เออเพิ่นก็แม่นมองเพิ่นเนาะเพิ่นก็มีหม่อง
เนี่ย
เดียวมันเลยบ่มีคู่แข่ง
เพิ่นขายแพงก็อยู่หลายเติบอยู่ อันนั้นนี่ยังก็ตาม
เออเดี๋ยวหน่อยนึงมากกับแพง
ราคามาแย่รถเนี่ย
หน่วยสองหน่วยแพง
ครับอืม
เดี๋ยวมา
เดี๋ยวปีหน้าฟ้ารุ่นผู้ใดพ่อใหญ่ประธานได้มาอีก
เออ
เออครับ
เออเดี๋ยวเพิ่นแวะมาให้
ได้ได้ ท่านหาว่ามันสิเบิด
อันภูทับลาวนี่มันอัน ยามนั้นมันผุดมาสู่ยามแลงบ่
ครับ
เออเอายามกลางคืนมันหนาวบ่ล่ะนำหมู่เนี่ย
หนาวครับผม
เออรายได้อยู่พี้อั่นเทื่อละจักบาทล่ะยามเขามา ใช้รถบริการขึ้นจั่งซี้
โอ้หลายอยู่ครับ
หลายอยู่ครับเดือนหนึ่งตกได้เที่ยละจักบาท หือ
700-800นี่แหละครับ
700-800
ครับ
โอ้ได้อยู่ ยามคืนหนาวซุมื้อบ่จั่งซี้
แทบทุกวันครับ
แทบทุกวัน
ครับ
อัน เออเดี๋ยวอ้ายสิไปก่อนเด้อบัดทีนี้เออไปเบิ่งช่อง YouTube ไปเด้อว่าเปาจักรีว่าจั่งซี้เด้อ
โอเคครับ
มันสิขึ้นเออถ้าเบิ่งแต่ของออก ช่องเด้อ
เออขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวกดติดตามให้ด้วยครับ
ครับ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 